อยากทำบุญให้ทานอยากรักษาศีลอยากจะเดินเมตตาภาวนานี่เรียกว่าทรรมแสดงออกจากใจนั่นแหละไม่ใช่แสดงออกจากไหนนะผู้มีนิสัยปัจจัยในทางอยากทำคุณงามความดีเรียกว่าผู้มีธรรมในใจมีใจเป็นมีธรรมเป็นนิสัยติดใจอยู่นั่นอยากทำคุณงามความดี มีเหตุมีผลยอมรับอมผิดถูกชั่วดีต่างๆไม่ฝ่าฝืนนี่เรียกว่าธรรมท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้เรียกว่าธรรมธรรมกับกิเลสต่างกันคือกิเลสมีจะจะเอาท่าเดียวขอให้ได้อย่างใจอย่างใจหวังใจหวังไม่คำนึงถึงความผิดถูกชั่วดีเลยขอให้ได้อย่างใจอย่างเดียวนี่เรียกว่าอารมณ์ของกิเลส มันจะฉุดจะลากเราไปนั่นแหละขั้นท่าว่าเราไม่มีธรรมเป็นเครื่องฉุดลากมันกลับค้นมามันจะลุกลามไปใหญ่จนทําเราให้เสียผู้เสียคนตกนรกทั้งเป็นหาคุณค่ามาได้ในมนุษย์ทั้งคนตายไปแล้วก็ถูกเผาไหมาอยู่ในเมืองผีเพราะกรรมชั่วช้าของตัวเองที่เกิดขึ้นเพราะอํานาจแห่งการทําตามกิเลสนั่นแหละนี่ให้เราระมัดระวังใจของเราเป็นเราเป็นผู้รับผิดชอบ เล่าผิดจะผิดชอบมาเกิดในชาตินี้เราก็เราก็เป็นมนุษย์เราทราบแล้วเกิดเป็นมนุษย์นี่เพราะอะไรเราถึงได้เกิดเป็นมนุษย์คน,นษคนผู้มีบุญมีกุศลควรจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็เกิดเป็นมนุษย์ได้หลายขั้นหลายทางของมนุษย์คือมนุษย์ที่มีอุปนิสัยปัจจัยเป็นมนุษย์ขั้นมีอุปนิสัยปัจจัยขั้นเป็นผู้มีบุญก็มี ลดลงมาก็มีลดลงไปจงกระทั่งสักแต่ว่าชื่อว่าเป็นมนุษย์ความรู้สึกต่างๆไม่ค่อยคำานึงถึงอัดถึงทำดีชั่วอยากทำตั้งแต่ความชั่วช้าหลามกอย่างนี้ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมนุษย์ประเภทนี้ชอบทำความชั่วช้าหลามกได้มากยิ่งกว่ามนุษย์ผู้ดีทั้งหลายซึ่งมีศักดิ์สูงกว่านี้ นี่มนุษย์รรมามนุษย์ยังเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่เราก็มีบุญพอมาเกิดเป็นมนุษย์ไว้มนุษย์ได้ยังขอยรักษามรดกของเราที่นํามาให้เกิดเป็นมนุษย์นี่แล้วสร้างสร้างคุณงามความดีประจำตนการทําบุญให้ทานอยาได้ตนีเหนียวความตีเหนียวนั้นเป็นอารมณ์ของกิเลสมันจะกว้านเข้ามาอยู่ในมงของมันหมดนั่นแหละ มันไม่ยอมจับยอมจ่ายให้ผู้ใดได้รับผลประโยชน์จากมันได้เลยมีเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ยิ่งเป็นความพอเหมาะพอดีกับความตะดีทีเหนียวนี่เป็นอารมณ์ของเจเดตเราเอาทำเข้าไปขัดไปแย้งกันมีมาและมากน้อยเอาไปไหนคนในโลกนี้มีด้วยกันทุกคนเกิดขึ้นมามีขึ้นโดยกัรเป็นเศรษฐีก็มีคันตายแล้วก็เผากันด้วยไฟไม่เห็นเอาสมบัติเงินทองเข้าของ ไรนาสาโทตึกรามบ้านช่องมาเผาคนที่เป็นเศรษฐีตายไปแล้วนั้นเลยเนี่ยก็เผากันเหมือนชาติเหมือนโลกทั่วไปเผาด้วยฟืนด้วยไฟอย่างนี้แหละนี่ให้ยับยั้งเจ้าของอย่างนี้อย่าให้มันเลยเถิดความเลยเถิดจะเป็นภัยต่อตัวเองนี่เราก็ยับยั้งเอาไว้นี่คือ,อนี่ประเทศหลงไปหล,ลงไปอย่างนี้แหละอันนี้ที่การทําบุญให้ทานก็ขอให้ให้ใหได้ทํา วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่โอใจกขาดแกลนถึงขนาดว่าให้ทานไม่ได้เรามีอยู่มีกินเรายังมีได้ทำไมเราจะมีเพื่อนศินเพื่อทานการกุศลเพื่อผลประโยชน์แก่กิจใจของเราซึ่งเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลาทำไมเราจึงทำไม่ได้นี่เรียกว่าทำเราต้องเสียสละการเสียสละออกไปเป็นการให้ทาน จะเสียสละวิธีใดก็ตาม <c oughs> เช่นทำบุญให้ทานตักบาทหรือสร้างนั้นสร้างนี้สงเคราะห์สงหาคนผู้ยากจนแข็งใจเรียกว่าการให้ทานจั้งนั้นนี่เป็นกุศลทั้งมวลที่จะรวมเข้ามาสู่จิตใจของเรานี่ละคนมีใจเป็นธรรมย่อมชิดอยากจะสร้างแต่คุณงามความดีภายในจิตใจของตอนอยู่เสมอและสร้างขึ้นมากเท่าไรยิ่งได้มากได้มากเมื่อทำมีมากแล้วก็ชำนะ ชนะที่เลตไปโดยลําดับความตนหนีทีเหนียวความท้อแท้อ่อนแอความไม่เชื่อบุญเชื่อบาปมันก็ค่อยเชื่อไปเองเป็นลําดับลำดาเราเชื่อบุญเชื่อกรรมก็เชื่อไปตามอัดตามธรรมแล้วสร้างบุญสร้างกุศสใส่ตัวเองไปตลอดนี่เรียกว่าผู้มีธรรมในใจบำรุงส่งเสริมจิตใจของตนที่เป็นธรรมให้จเจริญยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างความดีมีการทําบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่เรียกว่าอาหารของใจหรือเรียกว่าทำเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเพราะใจนี้เวลาตายแล้วจะไม่อยู่ตามป่าชาตามเมนนะเราไปฝังกันไปเผากันนี่ไปเผาที่เมนที่เมนเอาแต่ร่างกายของบุคคลที่ตายแล้วเท่านั้นนะ่ไป เผาก็ดีไปฝังก็ดีส่วนจิตใจนี้ไม่ได้ไม่ได้ถูกเผาถูกฝังใจนี้ไม่เคยตายออกจากร่างนี้แล้วเจ้าของตายถูกเผาถูกฝังแต่จิตใจไม่ตายมีบุญมีกรรมหลักเบามากน้อยเพียงไรบุญกรรมจะพลักใสให้พาไปตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนที่มีมากน้อยนั่นแหละไปเกิดเพราะฉะนั้นสัตว์ถึงหลายจึงไปเกิดไม่มี ตีบตันอันตู่เกิดได้หมดทุกแห่งทุกผลในน้ำบนบกบนฟ้าบนอากาศตลอดนรกอเวิีเต็มไปด้วยสัตว์ทั้งหลายที่สร้างกรรมไม่มีประมาณใครสร้างกรรมไหนก็ไม่มีจนอกอกจนงูกรรมดีพาไปดีกรรมชั่วพาไปชั่ว,วอย่างนี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไปแล้วว่าสวาาัสดธรรมตรัสไว้ชอบแล้วผู้ดำเนินตามธรรมของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ทีมม่มีหวังที่จะได้พึ่ง ความดีของตนที่สร้างแต่ความดีในเวลาเป็นมนุษย์อยู่ตายแล้วใครจะไปกุศลาไม่กุศลาก็ตามถนะขอให้เรามีกุศลาคือความเฉลียวฉลาดบำเพ็ญตนเสีเยโดยเวลาเป็นมนุษย์นี้แล้วตายไปแล้วจิตดวงนี้จะไปเลยไปที่ดิบที่ดีตามหน้าแห่งกรรมดีของตนมีมากน้อยเช่นอย่างสวรรค์มีกี่ชั้นท่านบอกสวรรค์หกชั้นนี่ก็เป็นสวรรค์ที่พอเหมาะพอดีกับเทวบุตรเทวดา ที่ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเป็นลําดับลาดาบตามอานาจแห่งบุญกรรมที่สร้างความดีด้วยกันการอยู่ชั้นสวรรค์จึงมีสูงต่ำต่างกันมีความสุขความเจริญละยียดรอดต่างกันเป็นลำดับจากนั้นก็ชั้นพรหมโลกพรหมโลกก็มีถึง16บชั้นแล้วแต่บุญกรรมของผู้สร้างมาแล้วจับควรจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นใดชั้นใดก็ ไปเกิดตามนั้นไม่มีขัดมีแย้งซึ่งกันและกันการแย่งตําแหน่งกันอย่างนี้ไม่มีในบรรดาสัตว์ที่ได้สร้างคุณงามของมดีสร้างบาปก็ก็เหมือนกันสร้างบาปก็เปิดทางให้เลยทางบาปไม่มีอัดมีอัอ้นนรกอเวกีแน่นอัดขนาดไหนก็ตามนารกอเวกีนั่นไม่เป็นทุกมันเป็นทุกเพราะสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกอเวกีได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะใจของเรา ไปสร้างความชั่วชา้า,ารลามโกอาถานชานชัยต่อบาปต่อกรรมไม่มีความละอายบาปไม่มีหิเรโอตะปะสรูปกลัวต่อบาปต่อกรรมสร้างแต่แต่ความชั่วช้ารลามกขั้นตายลงไปแล้วกับความอาถา,ารชานชางชานชัยของตนที่สร้างแต่ความชั่วนั่นแหละมันไปเผาตัวอยู่ในนรกอเวก A ีนรกอเวกี G. มีน้อยเมื่อไหร่ท่านกล่าวไว้ถึงย5ิบ้าชั้น นั่น <c oughs> เรายังเห็นว่าพระพุทธเจ้าโก,โกหกอยูอ่เหลือเท่าที่ผ่านมาในตำรับตำราที่ท่านแสดงไว้พระพุทธเจ้าจัดสรู้นี่มากต่อมากไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นศาสดาแหวกแนวสอนสารโลกไม่เป็นไปตามความสัดความจริงเลยอย่างนี้ไม่มีสอนตั้งแต่ไปตามความสัดความจริงให้ผู้ปฏิบัติไปตามนี้แล้วจะหลุดพ้นจากทุกข์ไปเป็นลําดับลําดาไม่เหมือนที่เหลย กิเลสนี้ไม่ว่าผู้ใดปู่ย่าตายายเล่าลูกเต่าล้านเหรียญของกิเลสเป็นสกุลต,ต,ต้มตุ๋นหลอกลวงโลกให้ล่มจมไปด้วยทั้งนั้นมีแต่ความเสียหายเต็มไปหมดในกิเลสถ้าเราไปใครไปทําตามกิเลสแล้วจะล่มจมยังขอให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมของพระพุทธเจ้า,เ,าเราเกิดมานี้เราก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสัตว์ทั้งหลายที่เขาเกิดเขาไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์นี่มีมากต่อมากนะมากกว่ามนุษย์ไม,ไม่ไม่ทราบว่า จำนวนเท่าไหร่คือมากกว่ามากเขาไม่มีโอกาสเขาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้แต่นี้เรามีโอกาสเป็นมนุษย์แล้วสร้างทางแห่งความเป็นมนุษย์เพื่อไปมรรคผลนิพพานด้วยความดีของเราตลอดไปนะทุกยากก็ทุกเธอทุกคนเราเกิดมาสร้างอยู่สร้างกินต้องวิ่งเต้นขอนขวายมีมากมีน้อยขอให้ได้กินขอให้ได้ทานยามีแต่ความกินอย่างเดียวกิเลสเอาไปถลุงหมด ความดีภายในใจไม่มีมีแต่าธาตุขันเอาไปกินเยเอาลงไปในป่าในท้องกินอิ่มปากินท้องสบายไปวันหนึ่งเวลาหนึ่งเพียงตอนนั้นขั้นต่อมาหิวอีกกินอีกจนกระทั่งถึงวันตายบุญกุศลแม่นิดหนึ่งไม่ติดใจเลยใจไม่ได้มีบุญมีกุศลเพราะจะของไม่สนใจสร้างบุญนี่ละคนนี้เป็นคนเหือดแห้งกันดานมากทีเดียว <c oughs> รอจะลมหายใจแล้วนอกจาก เมื่อแทงจากบุญจากกุศลแล้วยังสมบูรณ์ปูนผลก็ได้ฟืนด้วยไฟเกิดขึ้นจากบาปจากกรรมของตนที่สร้างที่ทาขึ้นมาซะอีก <c oughs> คนนี้ไปอุดมด้วยฝืนด้วยไฟอยู่ในแดนนรกคนหนึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยอดด้วยธรรมด้วยความสุขกมเนินอยู่ในแดนสวรรค์นอกจากนั้นกับถึงนิพพานได้เพราะอำนาจแห่งธรรมที่พระเจ้าทรงสอนยิงขอยพี่น้องหลายกรลณนาราทั่วกันว่าก <c oughs> ิเลสก็ดีธรรมก็ดี เกิดที่ใจของเราทุกคนให้สังเกตตัวเองถ้าความคิดใดไม่ดีจะเป็นภัยต่อตัวเองและส่วนรวมแล้วให้ระงับดับมันยาพามันทำมันจะระบาดาราจายเป็นฝืนเป็นไฟเผาไหม้กันแล้วก็สร้างบาปสร้างกรรมในเวลานั้นอีกด้วยให้ระมัดระวังให้สร้างแต่คุณงามความดีต่อกันเห็นหน้าก,กันมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะต่างคนต่างมีบัตมีธรรมในใจนี่เรียกว่าการสร้างบุญ ให้พากันสร้างบุญใจนี้ไม่เคยตายตั้งกับตั้งกันก็เป็นมาอย่างนี้แม้จะไปตกนรกตั้งกี่กับกี่กันก็ตามเนี้ยพานที่ว่าได้รับความทุกข์ในแดนนรกแต่และหลุมละหลุมนั้นยอมรับส่วนที่จะให้ใจนี้ชี้ภายไม่มีทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่เคยชี้ภายคือใจดวงนี้เวลาชำระสาสางแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณงามพรหมีของเราก็ค่อย สงบผ่องใสได้บริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นความบริสุทธิ์เต็มที่แล้วดังพระพุทธเจ้าและภาษาอวหารทั้งหลายท่านถึงนิพพานเลยนั่นถึงนิพพานก็ไม่ก็ไม่สิ้นสูญใจดวงนี้ไม่มีคําว่าสูญเนี่ย <c oughs> ตกนรกก็ไม่สูญใจดวงนี้จนกระทั่งบริสุทธิ์เต็มที่แล้วไปถึงนิพพานก็ไม่สูญ นี่แหละท่านว่านิพานเที่ยงก็คือจิตดวงที่ไม่ศูนนี่แหละมันเป็นผู้บริสุทธิ์เต็มที่แล้วเรียกว่าธรรมทธาตุอยู่ในแดนแห่งนิพานนี้แหละเป็นผู้เสวยความบรมสุขตลอดไปท่านจึงเรียกว่านิพานเที่ยงนิพานเที่ยงก็เพราะจิตดวงนี้ไม่ตายมีความเที่ยงตรงอยู่ด้วยบรมสุขตลอดไปนี่คือ การสร้างความดีให้ผลแก่เราอย่างนี้ให้พากันอุตส่าห์พยายาม <c oughs> สร้างคุณงามความดี <c oughs> ถ้าเราอยู่เป็นคารวะวิ่งเต้นขอนขวายหลายด้านหลายทางแต่ส่วนมากมักจะวิ่งเต้นขอนขวายไปเพื่อกิเลสตัณหาเสียนั่นแหละมันเราจึงผิดพลาดไปให้วิ่งเต้นขอนขวายได้มานับแบ่งใช้แบง่ <c oughs> แบงสอยแบง่งกินแบง่งทาน อันนี้เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายร่างกายก็ได้รับความสุข <c oughs> จิตใจของเราก็ได้มีบุญมีกุศลติดตัวเองเพราะการสร้างความดีจากการทำบุญให้ทาน <c oughs> คนนี้ไม่เสียทีเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่เสียถ้าเสียทีได้ความเป็นมนุษย์ออกจากนี้แล้วไปสวรรค์พรมโรกหรือผู้มีคุณงามความดีเต็มที่แล้วถึงนิพพานในชาตินี้ก็ไม่สงสยัย ดางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านท่านสร้างความดีทั้งนั้นแหละดังที่พระท่านอยู่ในป่าในเขาเราไม่เคยเห็นพระที่ท่านอยู่ในป่าในเขาท่านอยู่อย่างไรเพราะเราไม่เคยบวชเคยเรียนวิ่งเต่นพ่านเพ้นพ่านหาอยู่หากินตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับวันหนึ่งวันหนึ่งสืบท่อกันไปด้วยการตื่นนอนแล้ววิ่งเต้นขวายถึงหลับถึงหลับ จนกระทั่งถึงมันตายแล้วไม่เคยได้เขาไปชำระจิตใจ,จบำเพ็ญภาวนาในป่าในเขาเหมือนพระท่านไปบำเพ็ญเราก็ไม่รู้เรื่องลู้ราวว่าทำไปยังไงพระท่านไปยังไงกับาาคารวะโกนผมโกนขี้โกไใครโกนก็ได้ผ้าเหลืองใครมาห่มก็ได้คารวะกับพระเหมือนกันมันไม่ได้เหมือนสําหรับทางด้านจิตใจ <c oughs> การประกาศออก ในภายนอกเขาถือโกนผมโกนชิวประกาศตนว่าเป็นเพศของพระให้โลกทั้งหลายได้เห็นอย่างชัดเจนครองผ้าเหลืองจิตใจก็งดเวรจิตใจของพระกับจิตใจของคา,ารวะเป็นคนละอย่างต่างกันคา,ารวะเขามีความคลุกเคล้าด้วยจิตบ้านการเรือนทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในจิตคา,ารวะทั้งหมด แต่กิจการงานของพระนั้นมีแต่การชำระความชั่วระวังรักษาความดีให้ติดจิตติดใจตลอดไป <c oughs> อยู่ที่ไหนมีสติสตังทำความภาคความเพียเรเดินจงกรมร่างสมาธิภาวนา <c oughs> ทำระจิตใจตัวก่อเรื่องก่อราจากกิเลสที่มันฝังอยู่ในหัวใจมาดั้งเดิมนั่นแหละออกด้วยศีลด้วยธรรมคือวิสติธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรม บำรุงจิตใจของตนด้วยอาบุญธรรมแล้วจิตใจจะมีความสง่างามขึ้นมาเวลาได้จิตใจได้รับการบำรุงรักษาอยู่อย่างนั้นตลอดในสจะานที่เหมาะสมกินก็กินน้อยเพียงหนเดียวพอแล้วนั่นฉันเพียงหนเดียวพอแล้วฉันจะไม่ได้ฉันให้อิ่มมากนะแบบแบบอิ่มอิ่มหมีผีหมาไปอย่างนั้นใช่ไหมไร ท่านฉันพอ,อยังอัตภาพไม่เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่งการอยู่การกินการใช้การสอยท่านไม่เป็นกังวลการอยู่สถานที่อยู่ก็มีประชาชนญาติโยมสร้างเอาแล้วไม่เป็นภาระการกินถึงเวลาบินถวารเต็มบาทมาท่านก็ไม่เป็นภาระหนักห่วงอะไรเนี่ยอยู่ยาทุกวันนี้เต็มไปหมดที่ไหนมีแต่อยู่แต่ยานี่ท่านอยู่สบายสบายมีแต่การดาเนินจิตตะภาวนาชำระจิตใจที่ จิตใจชำระมันอะไรคือความโลภความโกรธราคะตัณหาในแกกิเลสมันอยู่ที่กิตใจชำระความโลภความโกรธราคะตัณหานี่ออกจากกิตใจของเราด้วยกิตภาวนาทุกเวลาเวลาเนี่ยท่านก็สั่งสมเอาความดีงามขึ้นมาเรื่อยจิตใจที่เคยโสกโปกโสมมก็ค่อยสะอาดขึ้นมาด้วยกรรมชานละซักข้อขึ้นมาแล้วผลขึ้นเด่นขึ้นจากนั้นจะเป็นความสงบสุขภายในกิตใจ มีไม่มีอะไรก็ตามเงินองทองเขาของไม่มีเหมือนโลกเขาก็ตามแต่ธรรมมีในหัวใจของท่านท่านไม่อดอยากขาดแคลนธรรมท่านอยู่ที่ไหนท่านสงบเย็นนี่หละพระผู้มีธรรมท่านเย็นอืมเนรานภาวนาเขาไปจิตใจมีความสงบเย็นไปแต่ไหนยิ่งมีความสุขความสุขจากนั้นก็สงบเย็นแล้วก็แปลกประหลาดอัศจรรย์มีความสว่างสวยขึ้นภายในจิตใจที่มีธรรมเป็นเครื่องชุบเลี้ยงหรือหล่อเลี้ยงจิตใจนั่นแหละ ท่านจะอยู่ด้วยความสงบเย็นใจนี่ต่างกันอย่างนี้นะท่านผู้ชำระกิีเลสจะมีทมขึ้นเรื่อยๆทมจะเพิ่มกําลังขึ้นเรื่อยๆจากจิตที่เป็นความสงบแล้วก็เป็นสมาธิมีความแน่นหนามัน่นคงจิตใจอิ่มพอกับอารมณ์ทั้งหลายรูปเสียงเกียดลดเครื่องสัมผัสต,ต่างๆที่เคยเป็นข้าศึกต่อจิตใจนั้นอิ่มพอไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะอำนาจแสงอาหารเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจได้แก่สมาธิ มีความอิ่มในอารมณ์แล้วก็ไม่ยุ่งกับอะไรนี่แยกออกไปพิจารณาทางด้านปัญญานี่เป็นอันิจจังทุกขังราาัตตาอจุภะอจุพังทั่วจกณนภา,ข,าของเราของโลกของสัตว์ทุกแห่งทุกหนพิจารณาเป็นอาจเป็นธรรมเป็นสติปัญญาแยกแยกออกไปจิตใจก็ได้หดตัวเข้ามาหดเข้ามาเท่าไหร่ยิ่งมีความสง่างามมีความผ่องใสามากขึ้นมากขึ้นนี่ท่านก็มีความสูงอยู่ในป่าในเขา นี่แหละท่านผู้สั่งสมความสุขภายในใจท่านไม่ยุ่งกับอะไรเลยมีตั้งแต่ความภาคความเพียรพินิจพิจารณาตลอดเวลาขณะจิตใจเมื่อได้รับการบำรุงส่งเสริมอยู่เรื่อยๆก็มีความสง่างามขึ้นจนกลายเป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์าภายในใจซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้แต่เวลานั้นได้เห็นได้รู้เป็นลําดับลาดามาแล้วเพราะความภาคเพียรโดยอดโดยธรรม จนกระทั่งจิตใจมีความสง่างามเป็นลำดับทิดกิเลสมีมากมีน้อยชำระสักก็ออกเป็นลำดับเช่นเดียวกันจนกระทั่งกิเลสขาดขะบันไปจากจิตใจเพราะสติปัญญาศรัทธาความเพียรมีความแก่กล้าหาแน่นขึ้นโดยลำดับฟาดกิเลสขาดขบันลงไปจากใจจิตเป็นจิตที่บริสุทธ์พุทโธเต็มดวงขึ้นมาท่านอยู่ที่ไหนท่านเป็นมหาเศรษฐีธรรม,มนี่ล่ะมหาเศรษฐีธรรม คือทำภายในหัวใจด้วยการปฏิบัติของตัวเองไม่ใช่ทำในปริญญาตที่จำได้แต่ชื่อแต่นามนั้นเป็นธรรมความจำทมภาคปฏิบัตินี้เป็นธรรมความจริงเป็นผลขึ้นมาจากการปฏิบัติเราทำได้ซักเฝ้าได้มากน้อยเพียงหน,นจิตใจยอของเราย่อมมีความสะอาดสะอ้านขึ้นเป็นระดับส,สงา่าราศีมีความแปลกประหลาดอัศจรรย์ตัวเองอยู่ที่ไหนก็ภูมิใจภูมิใจเพราะไม่มีอะไรบกพร่องขาดเขินแล้ว จิตใจอี่มพอในอารมณ์เนะี่ยใจก็สบายเลยๆจนกระทั่งชำระสักก็หมดไปโดยสิ้นเชิงนั่นเรียกว่าจิตเลิศเลยจิตบริสุทธิ์พุโทโธแล้วไม่ต้องมาเกิดตายอีกเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแต่ก่อนซึ่งโลกทั้งหลายนี่ตายกองกันมาตั้งกับตั้งกันไม่ทราบว่าเขาว่าเราเป็นแบบเดียวกันแต่จิตนั้นได้ถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วตัดสินใจลงได้ทันที โดยไม่ต้องไปถามผู้ใดก็ตามรู้ประจักษ์นี่ล่ะท่านผู้บรรลุธรรมถึงขั้นสุดบิมุปะนิพานประจักษ์ในหัวใจเรียกว่าสันธิธิโกขั้นสุดยอดอถึงนิพานสุดยอดแล้วนั่นละธรรมนี่ละการสอดแสหาธรรมมีไ้เช่นเดียวกับเราสอดแสหาสมบัติทางโลกทางองค์สารใครหาเงินได้เงินหาทองได้ทองหาอะไรได้ทางนั้นเพราะสิ่งในโลกมันมีอยู่ทั่วไป ใครสอบแสวงหาทางไหนได้หมด <c oughs> นี่ทีนี้ทำก็เหมือนกันทำมีหลายประเทศใครสอบแสวงหาทางไหนทางไหนได้ทั้งนั้นทั้งนั้นไปเรื่อยๆนี่จกนกระทั่งหาธรรมมนเลิศเลยได้แก่มรรคผลนิพพานจ้าึนมาในหัวใจแล้วพอนี่การเวียนเกิดเวียนตายซึ่งแบกหามกองทุกไปทุกพบทุกขาน,นั้นขาดจะบ้นลงไปในขณะที่กิจได้บริสุทธิมุตตพุทธโธแล้วเนียกว่าสิ้นสุดจากทุก นี่คือการปฏิบัติธรรมธรรมอันนี้เป็นธรรมของศาสดาโอ์เอกมาสั่งสอนพวกเราเราได้เกิดมาพบก,กับอาจกับธรรมแล้วอยาปล่อยวางให้วันคืนปีเดือนเสียไปเปล่าๆนะเวล,า,เลาจะหลับจะนอน <c oughs> ก็พากันว่าพระสอนมนุษย์ทำจิตใจให้สงบเย็นเพราะจิตใจนี้ดีดดิน้นตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับถึงจะมาดับเครื่องได้ขนาดที่หลับถ้าไม่หลับมนุษย์เราตายง่ายมากนะเพราะมันดับเครื่องไม่เป็น มีแต่ติดเครื่องติดเครื่องนี่เราดับเครื่องด้วยสมถะคือความสงบใจด้วยการภาวนาของเราเวลาจะหลับจะนอนขอให้ภาวนาพุโทโธหรือธรรมโหรือสังโฆหรือแล้วแต่ทำบทใดที่ถูกกับจดิตนิสัยของเราให้เราพยายามทําจิตใจของเราให้สงบจิตใจจะเย็นลงไปโดยลําดับความเห็นถูกนี่เห็นประจักษ์ใจนะเราจะไปเอาขอ้างข้างนอกมาเทียบม,มาเกี่ยงคนนั้น มีสมบัติมากน้อยเพียงนั้นไม่นี้จะมาเทียบเทียงว่าเขามีความสุขมากอันนั้นเป็นเพียงวัตถุแท่ธาต่างๆเพียงเท่านั้นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงความสุขแท้แรจริงเกิดข,ขึ้นที่ใจอย่างที่ท่านบำรรเพำ็ญรมเกิดที่ใจของท่านอยู่ที่ไหนท่านสบายสบายไป็หมดและมีความไม่มีความพัดพลาดจากกันเหมือนสมบัติภายนอกเลยสมบัติภายนอกเป็นสิ่งที่เสี่ยงทายได้มาวันนี้เสียไปวันนั้นได้วันนั้นเสียไปวันนี้อยู่กันด้วยความเสี่ยงทาย แต่เรื่องอัดเรื่องทำแล้วนี่ก้าวหน้าขึ้น,นเรื่อยเยจนกระทั่งถึงนิมุตหลุดพ้นแล้วอยู่ไหนแสนสบายนี่อัดทำคำว่าพุทธเจ้าสอนโลกให้ถึงขั้นที่ขั้นที่เลิศโลกเรามีดุกับเราทุกคนคอยพากันอุตส่าห์พยายามกาเวลาจะหลับจะนอนให้ภาวนาพุทธโธพุทธโธบ้างนะเวลานี้ไม่ค่อยมีชาวพุทธเราการภาวนาไม่ค่อยมีมีแต่การให้ทานรักษาศีลไปก็ <c oughs> ไม่ไม่มีความ แน่นหนามัน่นคงถ้าไม่มีการภาวนาเป็นเครื่องสนับสนุนถ้ามีภาวนาเป็นเครื่องสนุนจิตใจก็ดื่มดำในธรรมการให้ฐานก็หนักแน่นขึ้นรักษาศีลสร้างความดีต่างๆหนักแน่นไปตามกันหมดเพราะจิตใจเป็นผู้หนักแน่นในธรรมแล้วทำให่อย่างอื่นอย่างใดหนักแน่นไปด้วยกันหมด oh. นี่แหละขอให้พี่น้องทั้งหลายได้อุตส่าห์พยายามนะ <c oughs> มีการภาวนานะอย่าอยู่เฉยๆท่านภาวนาอยู่ในป่าในเขาเป็นของเล่นเมื่อไร แต่พระท่านไม่ได้เหมือนคารวาสนี่นะไม่ว่าครั้งพุทธกาลไม่ว่าสมัยปัจจุบัน,นท่านมีอจมีธรรมมากน้อยเพียงไรไม่ค่อยรู้กับท่านง่ายๆละจนกระทั่งว่าเข้าสนทนาปราศัยกับท่านแล้วถึงจะค่อยรู้ขึ้นไปราดับเฉเพราะอย่างยิ่งคือคณะหรือพวกปฏิบัติด,ด้วยกันเป็นพระด้วยกันปฏิบัติด,ด้วยกันเข้ามาถึงกันแล้วพูดตเรื่องสีเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาบิมุดหลุดพ้นสว่างจ้าขึ้น ภายในจ,ใจิตใจพูดออกไปนี่สนทนาก,กันนี่กี่ชังง่วโมงลืมวันลืมคืนไปเพราะความเพิ่เเลินในผลงานของกันละกันนี่คือภาคปฏิบัติทางด้านจ,จิตใจท่านหาธรรมท่านก็เจอธรรมเจอธรรมกับเจอความสุขก็อันเดียวกันนะ่ะยู่กลมกลืนเข้าเปนเดียวกันเนี่ยท่านอยู่ในป่าในเขาเราจะไปคิดแต่ว่าท่านอยู่ในป่าในเขาเฉยๆท่านไม่ได้อยู่ในป่าในเขาเหมือนสัตว์ป่านะท่านอยู่แบบพระ พระพุทธเจ้าก็อยู่ในป่าในเขาบําเพ็ญเพียรจนได้เป็นศาสดาออกมาจากป่าจากเขาสาวกทั้งหลายก็อยู่ในป่าในเขาบําเพ็ญในป่าในเขาสําเร็จมรรคผลนิพพานเป็นสังฆังสันังกฉามิของพวกเหล่านี้ท่านก็ออกมาจากป่าจากเขานธรรมเลิศเลยอยู่ที่ป่าที่เขาเพราะเป็นสถานที่บําเพ็ญสะดวกสบายไม่มีอะไรยุ่งขวัท่านจึงได้ได้ทาครองใจอย่างเงียบๆอย่างเงียบนะทำทำนี พระมีธรรมในใจเรียกว่าเศรษฐีธรรมก็ได้เราก็ไม่ทราบกับท่านง่ายๆนะต่อเมื่อได้สนทนาปราศัยกันมาอะไรแล้วจะทราบว่าท่านมีธรรมอย่างนั้นนี่หละสมบัติของธรรมปรากฏขึ้นที่ใจของเราสง่างามตลอดเวลาสมบัติภายนอกมีเป็นบางบางการมีความเสี่ยงทายเป็นประจำได้นั้นมาอันนี้เสียไปได้นั้นมาน,นี้เสียไป วุ่นวายตลอดแต่ความเป็นธรรมในใจนี้ความมีธรรมในใจนี้สง่างามไปตลอดตลอดยิ่งเล่มเท่าไหร่ยิ่งมีความสง่างามมองโลกนี้จ้าไปหมดเป็นยังไงท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าว่าโลกรวมถึงรู้แจ้งโลกรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในนี่เราศาสตราของเราถ้าเราถ้าเป็นเหมือนเราท่านจะเรียกว่าเป็นศาสตราได้ยังไงก็ต้องต่างเราที่เป็นครูสอนโลกความรู้ต้องเหนือนโลกที่ โลกก็วิถูรู้แกงโลกโรกนอกโรกในรู้ตลอดทั่วถึงโลคในคือกิเลสตัณหาภายในพระไทยสิ้นซากไปหมดไม่มีเหลือเลยโลกนอกกับพี่นากระจายดูเหตุการณ์ท้องสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมานี่เกิดมาจากภพใดชาติใดไปสร้างบุญสร้างกรรมอะไรถึงได้เกิดมาสัตว์ตัวนี้มันเกิดมานี่มันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรจะความดีความชั่วอะไรบ้าง แล้วมนุษย์ที่เกิดมาเต็มโลกเต็มสานีมันไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศลที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างคือได้มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆกันบางคนก็หนน่านชมชเสนสนเป็นผู้มีวาสนาบารมีบางคนก็สักต่อเป็นรูปมนุษย์เท่านั้นเองแต่เรื่องราวความถูกความผิดไม่มีความหมายสําหรับมนุษย์ประเภทนั้นมันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรมามนุษย์เหมือนกันทําไมไม่เหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้หมดนี่ที่ มาเกิดอย่างอยู่ในโลกอันนี้อใครเกิดมาจากภพใดชาติใดกําเนิดของสัตว์ตัวใดมาเป็นมนุษย์เนี่ยท่านรู้ไปหมดเห็นได้หมดแม้ที่สุดลงไปตออยูในนรกไปตกอยู่ในนรกอา้าในนรกนี่หลุมนี่มีสารนรกมากน้อยเพียงไรสารนรกแต่และตัวละตัวเนี่ยมันไปทําบาปทากรรมประเภทไหนบ้างมาถึงได้มาตกหลังนี้นรกอย่างนี้ทราบตลอดทั่วถึงเนี่ยสารนรก ตัวนี้ไปไปทำบาปท,ทำกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมาตกนรกนี้สร่รกอย่างนั้นทำบาปท,ทำกรรมอย่างนั้นมาตกนรกอย่างนี้อย่างนี้พระองค์ทราบไหมเลยน,นี่เรียกว่าโลกกับมีถูกร,รู้แจ้งโลกรู้โลกในก็รู้รู้โลกนอกก็รู้นรกหลุมไหนที่พระพุทธเจ้าไม่ร,มรู้ไม่มีเปรตผีประเภทต่างๆเต็มทั่วแดนโลกธาตุทรงรู้ทรงเห็นหมด นั่นแต่มันสุดวิสัยเมื่อมันเป็นผลขึ้นมาแล้วก็ยอมให้เขารับไปตามบาปตามกรรมของเขาที่สร้างมาเองนั่นแหละเขาสเสวยไปเองนี่จึงเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรในโลกมันมีแต่หัวใจเดีวยวกันทุกคนมันจะไม่มียังไงบาปกรรมเราทําทุกวันบุญกุศลเราทําทุกวันใครทําบุญต้องได้บุญใครทําบาปต้องได้บาปไม่ไอไหนไม่ตกหายไปไหนเลยท่านแสดงว่ากรรมสาซก็มีว่างไง เรามีกรรมเป็นของของตอนทาลงไปแล้วจะให้ไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้ผู้อื่นผู้ใดเอาไปช่วยนี้ไม่มีทําบาปก็เป็นบาปของเราเต็มตัวทําบุญเป็นบุญของเราเต็มตัวเพราะนั้นเราย่งอย่าไปคิดว่าให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเราต้องช่วยตัวเองเฉยตั้งแต่วันนี้ที่ยังไม่ตายความสุขความเจริญจะเป็นที่สมหมายของเราทุกคนทุกคนขอให้พี่น้องหลายในตั้งอกตั้งใจนะ